หลากหลายเรื่องราว เจาะลึกทุกประเด็นที่น่าสนใจ ขอนำท่านผู้ฟังเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของรายการ บันทึกสถานการณ์ ทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย FM 92.5 MHz AM 891 กิโลเฮิรตซ์และเครือข่ายกรมประชาสัมพันธ์
8:32 น.กลับมาพูดคุยกันต่อนะครับช่วงนี้มาพูดคุยกันครับเรื่องของพรบข้อมูลข่าวสารของราชการนะครับ สงสัยกันไหมครับว่าเวลาเราไปหน่วยงานราชการเนี่ยเวลาจะขอข้อมูลข่าวสารของหน่วยงานนี้ว่าเขามีการจัดซื้อจัดจ้างอย่างไร
ค่ะ
และรายละเอียดต่างๆที่เราสงสัยเกี่ยวกับหน่วยงานนั้นๆเรา จะต้องทำยังไง
ค่ะ
ขอได้ไหมและขอไปแล้วเนี่ยมันจะต้องเสียค่าถ่ายเอกสารค่านู่นค่านี่หรือเปล่านะ
ค่ะ
พูดคุยกันครับกับคุณวัฒนพงษ์คำดีผู้อำนวยการส่วนส่งเสริมและเผยแพร่สิทธิรับรู้ข้อมูลข่าวสารสำนักงานคณะกรรมการข้อมูลข่าวสารสำนักงานปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีครับตอนนี้ท่านผอ.พร้อมอยู่ในสายแล้วสวัสดีครับผอ.ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีสวัสดีครับ
ค่ะท่านผอ.คะทำไมคะเราจะต้องมีพรบข้อมูลข่าวสารของราชการขึ้นมาด้วยคะ
ผมอยากให้นึกย้อนไปถึงก่อนปี 40 ก่อน
ครับ
ครับว่า ก่อนที่จะมีกฎหมายฉบับนี้นะครับเราเคยไปขอ ข้อมูลอะไรก็ตามเนี่ยที่ หน่วยงานของรัฐแห่งใดแห่งหนึ่งเนี่ย เราจะได้ไหม
ครับ
เราต้องนึกไปถึงตอนนั้นมันไม่มีทางได้เลยฮะถ้าไม่ใช่ข้อมูลที่เกี่ยวกับตัวเราโดยตรงใช่ไหมครับ
ค่ะ
แล้วก็ต้องมีกฎหมายบอกด้วยว่าเราขอได้เช่นขอคัดสำเนาทะเบียนบ้านขอคัด โฉนดที่ดินอย่างเงี้ยนะฮะ
ครับ
มันก็จะมีกฎหมายเฉพาะกำหนดไว้แค่บางเรื่องเท่านั้นเอง ทีนี้พอมันเกิดเหตุการณ์เมื่อเดือนพฤษภาปี 2535 เนี่ยถ้าทุกคน นึกย้อนไปตรงนั้นนึกออกจะรู้เลยว่ามีการเรียกร้อง สิทธิขั้นพื้นฐาน
ครับ
ของประชาชน หลายเรื่องเลยนะครับซึ่งเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของสิทธิรับรู้ข้อมูลข่าวสารของราชการ ซึ่งมันเป็นสิทธิขั้นพื้นฐานที่ทางภาคพื้นยุโรปเนี่ยเขามีมานานแล้วนะฮะ แต่เราเนี่ยเพิ่งมาเรียกร้องกันเมื่อประมาณปี 35 แล้วก็เลยมีการยกร่างกฎหมายฉบับนี้ขึ้นมาแล้วก็ประกาศใช้พร้อมๆกับรัฐธรรมนูญปี 40 นะครับ ถามว่าทำไมต้องมี การบริหารงานภาครัฐในวงเงินเป็นแสนแสนล้าน
ครับ
ปัจจุบันเป็นล้านล้านแล้วเนี่ย เราไม่อยากรู้เลยเหรอว่าหน่วยงานภาครัฐเนี่ยใช้เงินไปอย่างไรบ้าง คุ้มค่าหรือเปล่านะครับ อันนี้เป็นสิ่งที่ประชาชนควรจะต้องรู้ในฐานะที่ เงินงบประมาณส่วนหนึ่งมันเป็นภาษีของเราจริงไหม
ค่ะ
ครับ
แต่ที่สำคัญนะครับก็คือ เวลาเรามีปัญหากับภาครัฐเนี่ย การดำเนินงานของเจ้าหน้าที่ไม่ถูกต้องหรือเราเห็นว่าเราไม่ได้รับความเป็นธรรม นอกจากจะไปฟ้องศาลแล้วเนี่ย เราตรวจสอบเองได้นะครับด้วยกฎหมายฉบับนี้ เพราะฉะนั้นกฎหมายฉบับนี้คือกฎหมายที่ให้อำนาจประชาชนทั้งประเทศนะครับ เฉพาะประชาชนนะ ให้มีอำนาจตรวจสอบหน่วยงานของรัฐได้ทุกแห่ง โดยที่เราไม่ต้องมีส่วนได้เสียกับข้อมูลที่เราไปขอเลยนะฮะ
ครับ
เพราะฉะนั้นนี่คือพัฒนาการของประชาธิปไตย นะครับแล้วก็เป็นสิทธิขั้นพื้นฐานที่ประชาชนชาวไทยเนี่ยพึงมีและก็พึงตระหนักรู้ด้วยนะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นความสำคัญก็คือตรงนี้แหละว่าหนึ่งใช้ในการปกป้องสิทธิของตัวเอง
อืม
ปกป้องครอบครัวปกป้องชุมชนนะครับแล้วก็ เพื่อการใช้สิทธิทางการเมืองอย่างถูกต้องเพราะได้รับข้อมูลที่ถูกต้องจากภาครัฐ
ครับ
นะครับ
สามารถพูดแบบนี้ได้ไหมครับว่าเปิดเผยเป็นหลักและปกปิดเป็นรองสำหรับข้อมูลของรัฐ
อันนี้มัน จริงๆใช้คำว่าเปิดเผยเป็นหลักปกปิดเป็นข้อยกเว้นหมายความว่า
ครับ
เราจะหน่วยงานภาครัฐเนี่ยจะปกปิดข้อมูลบางส่วนได้นะฮะก็เมื่อกฎหมายฉบับนี้กำหนดให้เป็นข้อยกเว้น
ครับ
ว่าปกได้เท่านั้นเอง
ครับอะไรที่ต้องปกปิดฮะ
ถ้าไม่ใช่ข้อยกเว้นเนี่ย หน่วยงานต้องเปิด
ครับ สิ่งที่หน่วยงานรัฐเนี่ยไม่สามารถเปิดเผยได้และต้องปกปิดเอาไว้เนี่ยในพรบนี้มันคือเรื่องอะไรบ้างครับ
ผมจะแยกเป็นสามกลุ่ม
ครับ
ที่งานภาครัฐสามารถปกปิดได้นะครับ
ค่ะ
กลุ่มแรกเป็นข้อมูลที่ห้ามเปิดเด็ดขาด นะครับ อันนี้หน่วยงานรัฐต้องห้ามเปิดก็คือข้อมูลที่ อาจก่อให้เกิดความเสียหายต่อสถาบันพระมหากษัตริย์นะครับจะกำหนดไว้ในมาตรา
ครับ
4อันนี้ห้ามเปิดเด็ดขาดเพราะฉะนั้นประชาชนก็ไม่ควรจะต้องไปขอเพราะไปขอก็ไม่ได้
ฮะ
นะ อันกลุ่มที่2คือข้อมูลที่ บัญญัติไว้ในมาตรา 5นะครับซึ่งจะมีอยู่ ประมาณ6เรื่องเลย เรื่องแรกก็คือข้อมูลเกี่ยวกับความมั่นคงนะครับ อันที่2ก็เป็นเรื่องของข้อมูลที่เปิดและจะทำให้การบังคับใช้กฎหมายเสื่อมประสิทธิภาพนะครับ อันที่3เป็นเรื่องของความเห็นหรือคำแนะนำภายในของหน่วยงานนะครับ อันที่4เป็นเรื่องที่ เปิดแล้วจะเกิดอันตรายต่อชีวิตหรือความปลอดภัยของบุคคลอื่น ครับ อันที่5เป็นเรื่องของงานการแพทย์ หรือข้อมูลที่ลุกล้ำสิทธิส่วนบุคคลโดยไม่สมควร แล้วก็อันสุดท้ายก็จะเป็นข้อมูลที่มีกฎหมายคุ้มครองไม่ให้เปิดเผย นะครับด้วยหลักๆก็คือ6เรื่องนี้ในมาตรา15นะครับ
ครับ
ซึ่งข้อมูลในมาตรา15เนี่ย หน่วยงานของรัฐเปิดก็ได้หรือไม่เปิดก็ได้นะครับ
แสดงว่าเป็นดุลพินิจ
ถ้าเป็นประโยชน์สาธารณะ
ครับ
ถ้ามันข้อมูลมาตรา 15 เนี่ยมันเป็นประโยชน์สาธารณะเนี่ย หน่วยงานก็ต้องเปิดดีนะครับ
ครับ
ข้อมูลมาตรา 15 เนี่ยก็คือ เปิดก็ได้ไม่เปิดได้นะครับ
ฮะ ครับ
ส่วนข้อมูลอันสุดท้ายที่ ในเบื้องต้นกฎหมายห้ามเปิดไว้ก่อน ข้อมูลส่วนบุคคลฮะ อันนี้โดยหลักกฎหมายเนี่ยก็จะห้ามเปิดเอาไว้ก่อน
ครับ
แต่ก็มีข้อยกเว้นที่จะให้เปิดได้หลายเรื่องเหมือนกัน
อืม
เช่นเปิดให้กับหน่วยงานที่มีหน้าที่ตรวจสอบสอบสวนนะครับ เปิดให้กับศาลเปิดให้กับ เจ้าหน้าที่ทางการแพทย์หรือหน่วยงานทำสถิติสำมะโนประชากรอะไรพวกนี้ครับมีข้อยกเว้นอีก
ครับ
ประมาณข้อเดียว นะครับเรื่องต่างมาครับ
อืมครับ ครับ มันมีคดีอยู่คดีหนึ่งครับที่มันเคยเกิดขึ้นนานแล้วแล้วมันเกี่ยวข้องกับไอ้พรบข้อมูลข่าวสารด้วยมีผู้ปกครองคนหนึ่งเขาพานักเรียนเนี่ยเอาพาลูกเขาเนี่ยไปสอบที่โรงเรียนแห่งหนึ่งพอไปสอบปุ๊บประกาศรายชื่อเสร็จสรรพเขาก็ข้องใจบอกว่าเอ๊ะทำไมลูกฉันเนี่ยทำข้อสอบได้ทำไมสอบไม่ติดอ้าวแล้วมันมีอะไรโควต้าอะไรกันหรือเปล่าเขาเลยขอดูกระดาษคำตอบ เขาเลยขอดูกระดาษคำตอบแล้วผมไม่แน่ใจว่าคือการตัดสินคดีนั้นเนี่ยเขาเปิดเผยหรือไม่เปิดเผยเนี่ยปัจจุบันถ้าผู้ปกครองเนี่ยรู้สึกว่าลูกตัวเองไปสอบแล้วมันควรจะได้เนี่ยแล้วไม่ได้เขาจะสามารถขอดูกระดาษคำตอบตนเองและ ผู้อื่นเนี่ยได้หรือไม่ครับตามพรบนี้ฮะ
เรื่องลักษณะเนี้ยมีมาเยอะมากนะครับ
ครับ
ซึ่งเรื่องแรกที่เป็นปัญหาเลยก็ เป็น case study ของเราก็คือเรื่อง
ครับ
ตั้งแต่ปี 41 นะครับเป็นเรื่องแรกก็คือเรื่องที่ท่านถามเนี่ยน่าจะเป็นเรื่อง ซึ่ง ตอบง่ายๆคือเปิดนะครับเปิดหมด จนถึงปัจจุบันนี้ก็ยังถือว่าเปิดได้อยู่นะครับ
ครับ
เกี่ยวกับกระดาษคำตอบหรือแม้แต่บางทีข้อสอบเราก็เปิดนะฮะ
ฮะ
ถ้าข้อสอบนั้นไม่มีลักษณะคลังข้อสอบ คำว่าคลังข้อสอบหมายความว่า หน่วยงานทำเป็นคลังไว้อย่างเช่นสำนักงานกพเนี่ย
ครับ
นะครับเขาจะทำข้อสอบไว้เป็นข้อเลย
ภาคกออะไรพวกเนี้ยครับ
พอถึงเวลาที่จะใช้เนี่ยเขาก็จะ ข้อสอบเลือกมาจากในคลังนั้นแหละเอาออกมาอย่างนี้เรียกว่าคลังข้อสอบซึ่งเราจะไม่เปิดนะครับถ้ามีคนมาขอคลังข้อสอบเนี่ยเราจะไม่เปิด แต่ถ้าเป็นลักษณะของการออกสอบเป็นครั้งๆหน่วยงานจะรับพนักงานทีเราก็ ออกข้อสอบทีนึงอย่างนี้ไม่เรียกว่าคลังข้อสอบ สามารถขอดูได้ข้อสอบเลย นะครับส่วนกระดาษคำตอบแน่นอนครับขอดูได้แน่ๆ ของตัวเองเนี่ยขอดูได้แล้วก็ขอดูของ คนที่สอบผ่าน คนที่ได้รับคัดเลือก นะครับสามารถขอดูคะแนนนั้นได้
ครับ
แต่คนที่ได้น้อยกว่า หรือคนไม่ได้รับเลือกเนี่ย ก็จะขอดูไม่ได้
อ๋อ
อันนี้ยังเป็นหลักที่อยู่นะครับ
ครับ มีสิทธิ์ที่จะขอข้อมูลของตนเองและผู้อื่นได้ในกรณีที่จะไปขอดูกระดาษคำตอบ ถ้าเป็นคลังข้อสอบหมายความว่าจะเป็นข้อสอบที่สามารถนำมาออกซ้ำอะไรได้แบบนั้นใช่ไหมฮะเลยไม่ให้ดู
ใช่ครับใช่ครับถูกต้องถูกต้อง
คือถ้าออกเป็นคราวๆเนี่ยในหน่วยงานต่างๆเนี่ย ขอดูได้ถ้าเขาปฏิเสธแล้วครับบอกโอ๊ยไม่ให้ดูหรอกเออมันผิดระเบียบนี่เราทำยังไงครับ
ถ้าเขาปฏิเสธไม่ให้เนี่ยเราก็สามารถอุทธรณ์มาที่คณะกรรมการ วินิจฉัยการเปิดเผยข้อมูลข่าวสารของเราได้ครับ ซึ่งเวลาหน่วยงานปฏิเสธไม่เปิดเผยข้อมูลตามที่เราขอเนี่ยเขาจะต้องแจ้งอุทธรณ์ไปด้วยนะครับว่าให้อุทธรณ์ภายใน15วัน ต่อคณะกรรมการข้อมูลข่าวสารเนี่ยนะครับตามมาตรา 18ถ้าเขาไม่แจ้งสิทธิอุทธรณ์เนี่ยสิทธิอุทธรณ์จะขยายเป็น1ปีนะตามพ.ร.บ.วิปกครองเพราะฉะนั้นเนี่ย
ฮะ
เวลาปฏิเสธมาอย่างนี้ปุ๊บแล้วก็แจ้งเราต้องรีบอุทธรณ์มาที่คณะกรรมการนะครับ
ครับ
แล้วนี้จะเข้าสู่กระบวนการพิจารณาอุทธรณ์
อืมครับคือไม่ต้องอุทธรณ์อะไรไปหน่วยงานนั้นอีกแล้วมาตรงยิงตรงมาเลยที่ศูนย์ข้อมูลข่าวสารนี่ใช่ไหม
สำนักนายกครับ สำนักนายกนี่เลยครับ
อืมครับ
ค่ะ อาจารย์ผอคะสำหรับข้อมูลข่าวสารเนี่ยถ้าเราไปขอเนี่ยมันเป็นให้เอกสารหรือว่าเราต้องไปซีล็อกเองหรือว่า มีเป็นไฟล์ให้อะไรยังไงบ้างคะ
การเบื้องต้นต้องบอกก่อนว่าการขอมันมีอยู่3อย่างนะ แล้วอยู่ที่คนขอนะ
ค่ะ
หนึ่งก็คือขอดู นะครับขอดูเฉยๆ นะครับสองก็คือขอสำเนา นะครับ สามก็คือขอสำเนาที่มีคำรับรองถูกต้องนะครับ ถ้าเราขอ สำเนา แล้วหน่วยงานให้ดูเฉยๆให้สำเนา
ครับ
ก็อุทธรณ์ได้
อืม
นะ ก็คือหน่วยงานต้องให้ตามที่เราขอถ้าไม่ให้ตามที่เราขอเนี่ย เราอุทธรณ์ได้หมดนะ
ค่ะ
ตอนนี้ เวลาที่เรา ขอสำเนาแล้วหน่วยงานให้สำเนามาเนี่ยเราไม่ต้องไปเองนะครับเราไม่เองนะครับ
ครับ
หน่วยงานจะควรทำสำเนาให้เรานะครับแล้วก็มีที่จะเรียกค่าธรรมเนียมจากเราด้วย
อ๋อ
นะ
ครับ
ซึ่งค่าธรรมเนียมเนี่ยถ้าเป็นกระดาษสีก็แผ่นละ1 บาทนะครับไม่เกินนี้นะครับมีประกาศของคณะกรรมการข้อมูลข่าวสารกำหนดหลักเกณฑ์การคิดค่าธรรมเนียมเอาไว้นะ
ครับ
ก็คือละ1 บาทนะครับ หรือจะไม่คิดได้นะแล้วแต่หน่วยงานนะครับ ถ้าเราขอคำรับรองถูกต้องจากเจ้าหน้าที่ด้วยนะ ก็จะเสียค่ารับรองความถูกต้องอีกรายเซ็นละ5 บาท
ครับ
ตามประกาศของคณะกรรมการ
เดี๋ยวค่ารับรองเอกสารรับรองสำเนาถูกต้องนี่เขาคิดยังไงนะคิดเป็นชุดหรือว่าคิดเป็นแผ่นฮะ
คิดเป็นลายเซ็นครับคิดเป็นลายเซ็น
คิดเป็นลายเซ็น
ลายเซ็นละ5 บาทถ้าเราให้รับรองทุกแผ่นก็ทุกแผ่น
อืม <laughs> เยอะเหมือนกัน
อืมค่ะ
เพราะว่าบางทีเอกสารมาเป็นปึกเป็นปึกนะฮะเป็นหลายร้อยหน้า ท่านครับ ถ้าผมเดินไปหน่วยงาน
ผมขยายนิดนึงผมขยายนิดนึง
ค่ะ
ครับ
บางคนเนี่ยขอเยอะเนี่ย
ครับ
คุณต้องดูด้วยคุณจะเอาไปทำอะไร
ฮะ
ถ้าคุณจะเอาไปดูเอาไปตรวจสอบเฉยๆเนี่ยคุณไม่ต้องรับรอง
ครับ
แต่ถ้าคุณจะเอาไปใช้ทางกฎหมาย เอาไปฟ้องศาลหรือเอาไปยื่นกับหน่วยงานภาครัฐอื่นๆเพื่อดำเนินการตามกฎหมายเนี่ย ค่อยให้เขารับรองนะครับ
ครับ
นะมันจะได้ไม่ต้องเสียค่าธรรมเนียมมากเกินจำเป็นหรือคุณอาจจะขอยกเว้นค่าธรรมเนียมไปที่หน่วยงานเขาดูเขาอาจจะยกเว้นให้ก็ได้นะครับ
ครับ อืม ครับถ้าพูดถึงเรื่องของโครงการจัดซื้อจัดจ้างของหน่วยงานรัฐต่างๆเนี่ยสมมติผมจะเดินเข้าไปปุ๊บผมเห็นเอ๊ะโครงการนี้มันมีปัญหาแล้วเอ๊ะโครงการนี้ทำไม มันดูแปลกๆเนี่ยเวลาไปขอเขาเนี่ยขอได้ใช่ไหมครับ
แทบจะไม่ต้องขอนะครับข้อมูลจัดซื้อจัดจ้างเนี่ย
ครับ
เมื่อดำเนินการเสร็จเรียบร้อยเนี่ยหน่วยงานต้องจัดแสดงทั้งหมดเลยครับไม่ต้องขอแล้วนะ
ครับ
ไปดูได้เลยแต่ถ้าขอสำเนาก็ค่อยให้ทางหน่วยงานทำสำเนาให้นะครับ
ฮะ ไปดูที่ไหนครับ
ดูที่หน่วยงานเลยครับดูที่หน่วยงานนั้นน่ะ สมมุติอบต.ที่บ้านเราเนี่ยเป็นคนทำถนนเส้นเนี้ย
อ๋อ ครับ
ค่ะ
ครับเมื่อทำสัญญาแล้วเนี่ย นะเราก็สามารถไปดู ข้อมูลจนถึงช่วงทำสัญญาดูตั้งแต่สัญญาได้เลยนะแต่ในเรื่องการส่งมอบเราก็ต้องรอให้เขาส่งมอบเสร็จก่อน พอถนนทำเสร็จเรียบร้อยทั้งหมดเนี่ยนะครับเขาส่งมอบงานเรียบร้อย ไปที่อบต.นั้นเลยอย่างจะต้องปรากฏที่หน่วยงานทั้งหมดจัดแสดงอย่างเปิดเผยครับ รวมถึงดูในเว็บไซต์ก็ได้ ข้อมูลจัดซื้อจัดจ้างนี่จัดแสดงอย่างเปิดเผยในเว็บไซต์ของหน่วยงานด้วยนะครับ
ครับ โครงการต่างๆนะฮะที่หน่วยงานต่างๆเขาได้ทำขึ้นเนี่ยเพราะว่าตอนนี้เห็นก็ว่าบอกมีงบที่จะมาทำกิจกรรมกิจการนั่นนี่โน่นเนี่ยที่จะดูแลประชาชนเยียวยาโควิด-19 อะไรแบบนี้เนี่ยพอกิจกรรมมันเสร็จแล้วเนี่ยเราจะไปขอดูได้ไหมครับว่ามีการจัดซื้อจัดจ้างมันโปร่งใสมันฮั้วกันไหมหรือว่ามันมีปัญหาทำได้ไหมครับ
ขอดูได้หมดเลย
ครับ
นะเรื่องอะไรก็ตามที่เสร็จเนี่ยนะครับท่านขอดูได้หมดแหละ
ครับ
แต่เรื่องแผนการใช้งบประมาณเนี่ย เราขอดูได้ตั้งแต่ยังไม่ดำเนินการด้วยซ้ำ
อ๋อครับ
เขามีแผนจะใช้เงินงบประมาณสมมุติว่า หน่วยงานนี้เนี่ยได้รับงบประมาณมา100 ล้านเนี่ยนะครับ
ครับ
ค่ะ
เขาจะต้องทำแผนการใช้เงินงบประมาณตัวนี้ก่อน อาจจะเป็นแผนปฏิบัติการหรือเป็นแผนการ
อืม
ใช้จ่ายก็ตาม
แผนโครงการครับ
แผนพวกนี้มันจะต้องประกาศออกมาก่อนดำเนินงานจริงไหมครับหรือแผนการจัดซื้อจัดจ้างพวกนี้
อืม
เขาจะต้องประกาศไว้โดยเปิดเผยที่หน่วยงานนะครับหรือที่ศูนย์ข้อมูลข่าวสารของหน่วยงานนั้น
ครับ
เราไปขอดูก่อนได้เลยนะครับ
อืม
ไม่ต้องรอให้โครงการเสร็จ นะครับในเรื่องแผนนะคราวนี้ ถ้าเรายังไม่ไปดูแต่มีการดำเนินโครงการอะไรเรียบร้อยทั้งหมดเนี่ย เราก็ขอดูได้ตลอดเวลาครับการขอข้อมูลข่าวสารเนี่ยไม่มีอายุความในการขอ
ครับ
นะครับอยากตรวจสอบเมื่อไหร่ประชาชนไปขอได้เลยครับ
อืมครับ ท่านครับเวลาที่เราไปขอเนี่ยเขาบอกเฮ้ยผมยังไม่ให้ดึงเวลาไปเรื่อยๆแบบนี้ได้ไหมครับ
เราร้องเรียนได้ครับถ้าเราไปขอแล้วเขาประวิงเวลาหรือไม่ตอบว่าจะให้หรือไม่ให้นะครับ ถ้าเกิน15วันเนี่ยเราร้องเรียนไปที่คณะกรรมการเนี่ยแหละครับคณะกรรมการข้อมูลข่าวสารราชการ
ครับ
ครับ
ช่อง
ร้องเรียน
ครับ ช่องทางการร้องเรียนล่ะครับมีปัญหา จะ ร้องยังไงโทรหรือว่าจะติดต่อยังไงดีฮะ
ทำเป็นหนังสือมาครับทำเป็นหนังสือมานะครับทำหนังสือมาว่า ท่านได้ไปต่อขอข้อมูลข่าวสารอะไรกับหน่วยงานไหนเมื่อไหร่ นะครับแล้วทางหน่วยงานเนี่ย
ค่ะ
ประวิงเวลาหรือชักช้าหรือไม่ยอม ตอบว่าจะให้หรือไม่ให้ อธิบายรายละเอียด
ครับ
ของการกระทำของหน่วยงานนั้นมานะครับแล้วก็ ส่งหนังสือมาที่คณะกรรมการข้อมูลข่าวสารของราชการ
ครับ
ครับ สำนักงานทำเนียบรัฐบาลนะครับ
ครับ
เขตดุสิตกรุงเทพ 0300 ได้เลย
ครับการเขียนหนังสือตัวนี้นี่คือเขียนด้วยลายมือไม่ต้องเป็นทางการได้ไหมครับ
ลายมือได้ครับ ได้ครับได้ครับลายมือก็ได้ครับ
ต้องเซ็นชื่อแนบบัตรประชาชนอะไรไปไหมครับเพื่อยืนยันความถูกต้อง
เป็นชื่อแต่ไม่ต้องแนบบัตรครับ
ครับอืม
หรือจะมายื่นหนังสือมาเขียนคำร้องที่ทำเนียบเองก็ได้นะครับ
ครับ
ถ้าสะดวกก็มาเขียนที่นี่ก็ได้แต่แนะนำว่าให้เขียนเป็นจดหมายดีกว่า
ครับ ก็สามารถยื่นเรื่องได้ที่สำนักงานคณะกรรมการข้อมูลข่าวสารของราชการสำนักงานปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีเขตดุสิตนะครับ
ครับ
ค่ะ
ครับ
ครับครับเอาละครับวันนี้ขอบคุณท่านผอ.มากนะครับที่มาพูดคุยให้ข้อมูลกันครับ
ครับผมครับ
ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ